จังหวัดมหาสารคามได้จัดกิจกรรมแสดงกลองยาวและรำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน และวันอนุรักษ์มรดกไทย ซึ่งภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศการแสดงกลองยาวและการฟ้อนรำซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งทั้งกลองยาวและนางรำต่างก็มาจากหลายที่หลายแห่งหลายคณะในจังหวัดมหาสารคามแต่ทุกคนนั้นก็สามารถที่จะแสดงร่วมกันได้อย่างพร้อมเพรียงและกลมกลืนสวยงามสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ภายในงานมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงาน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจากหน่วยงานองค์กรต่างๆในจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมงาน ทั้งนี้วันที่ สอง เมษายนของทุกปีซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงในงานด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาติ คณะรัฐมนตรีได้มีมติในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประกาศให้วันที่ สอง เมษายนของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์มรดกของชาติ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ได้มีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญพระราชภารกิจในการอนุรักษ์มรดกของชาติในสาขาต่างๆคือพุทธศาสนาภาษาไทยและวรรณกรรม ประวัติศาสตร์และโบราณคดีงานช่างสถาปัตยกรรมและดนตรีไทย พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจและพระราชจริยวัตรในด้านการอนุรักษ์มรดกของชาติ และได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในการสร้างสรรค์และธำรงมรดกของชาติให้ยั่งยืนตกทอดถึงลูกหลานไทยสืบต่อไป พระเกียรติคุณและพระราชภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่ได้ทรงบำเพ็ญและจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ในด้านการอนุรักษ์มรดกของชาติอำนวยประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนนานาประการ ในการอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปวัฒนธรรมอันเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติ และเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านจังหวัดมหาสารคามจึงได้จัดการแสดงกลองยาวและรำเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ขึ้นครับ
เราได้รณรงค์เรื่อง วันสงกรานต์นะครับที่ทาง ยูเนสโกนะครับได้ประกาศ ให้เป็น มรดกโลกที่จะต้องให้ได้นะครับ
จริงๆ จังหวัดมหาสารคาม